ดาบเหล็กไหล ในข้อนี้เจ้าลูกพลานหลงไพรก็เห็นพ้องกับท่านผู้เฒ่าน่วมอีกเหมือนกัน ดังนั้นในวันรุ่งขึ้นอันเป็นวันขึ้น8ค่ำเดือนยี่ มันตื่นนอนแต่เช้า กินอาหารอิ่มหนำแล้ว มันแต่งตัวรัดกุมสะพายดาบสองเล่มที่ยึดได้จากทหารในกองใหญ่โต๊ะ เดินทางออกจากหมู่บ้าน มุ่งหน้าตรงไปยังเชิงเขาที่มีชื่อว่าดอยเหล็กไหล มันพยายามสอดสายสายตาไปตามสุมทุมพุ่มไม้ ในขณะที่ลัดเลาะไปตามเชิงเขาอย่างระมัดระวัง มันไม่เพียงตรวจดูร่องรอยของเจ้างูประหลาดเท่านั้น แต่ยังคงคอยระวังระวัยงูชนิดอื่นๆซึ่งอาจจะมีพิษร้ายแรงขบกัดคนจนถึงตายอีกด้วย มันลัดเลาะไประหว่างสุมทุมพุ่มไม้ จนกระทั่งตะวันขึ้นสูงเกือบจะเสมอยอดไม้ มาถึงทางขึ้นสู่ไหล่เขาไปถึงบ่อน้ำเหล็กไหล มันเหลือบไปเห็นสิ่งหนึ่งมีสีขาว ยาวประมาณ2 ศอกเศษ พาดอยู่บนยอดไม้พุ่มห่างออกไปทางด้านซ้ายมือเพียงไม่กี่วา มันหยุดชะงักเพ่งดูอีกครั้งหนึ่ง แต่วัตถุสีขาวนั้นหายไปแล้ว มันสืบเท้าเข้าไปใกล้ๆพุ่มไม้นั้นอย่างระมัดระวัง มองดูพื้นดินตามใต้พุ่มไม้ แต่ก็มิได้พบสิ่งใดเลย เอ แปลกจริงๆ เจ้าหนุ่มพูดกับตัวเอง เมื่อกี้เนี้ยมันท่อนหัวของเจ้างูประหลาดแท้ๆ แต่เหตุไฉนจึงหายไปกับตาราวกับว่าผีหลอก เจ้าลูกทะเมินไพลเดินขึ้นเขาตามเส้นทางเดิน พลางสอดสายสายตาตรวจดูทั้งที่ใกล้ๆทางและห่างออกไป แต่ไม่ได้พบปะสิ่งที่ต้องการ มันจึงลงจากไหล่เขากลับคืนเข้าสู่หมู่บ้าน ตอนบ่ายมันหวนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง พยายามตรวจดูบริเวณป่าอย่างระมัดระวังเรื่อยไปจนทั่ว พอดีตะวันบ่ายมาก เจ้าหนุ่มรีบกลับคืนเข้าสู่หมู่บ้าน เป็นอย่างไรบ้างหลานชาย ผู้เฒ่าถามเมื่อมันเดินก้มหน้าเข้ามา ไม่เห็นมันเลยลุงท่าน เจ้าลูกพลานหลงพลายตอบพร้อมกับส่ายหน้า เมื่อตอนเช้าข้าพเจ้าคิดว่าแลเห็นท่อนหัวของมันพาดอยู่บนพุ่มไม้ใกล้ทางเดินไปสู่บ่อน้ำเหล็กไหล แต่ครั้งจ้องดูอย่างจริงจังกลับหายไปอย่างปราศจากร่องรอย ข้าพเจ้าคิดว่ามีหวังสำเร็จน้อยเหลือเกิน ถ้ามันออกมาไล่ข้าพเจ้าอย่างพวกตัดฟืนพอจะมีหวังอยู่บ้าง หลานชายไม่ควรจะด่วนท้อแท้ ลุงน่วมกล่าวปลอบโยน ถ้าหลานตั้งใจจริงมีมานะอดทนและมีความพยายาม ลุงเชื่อว่ามิใช่สุดวิสัย และจะต้องประสบความสำเร็จแน่นอน ขอบพระคุณท่านลุงอย่างยิ่งที่กรุณาเตือนสติ เจ้าหนุ่มพูดพร้อมกับกระพุ่มมือไหว้ขอบคุณ ข้าพเจ้าจะตั้งหน้าตั้งตาพยายามต่อไปด้วยความอดทนเพื่อให้ประสบความสำเร็จให้จงได้ เจ้าลูกพรานไพรพยายามออกค้นหาเจ้างูประหลาดทั้งเช้าทั้งบ่ายทุกๆวัน จนกระทั่งถึงวันขึ้น10 ค่ำยามสาย ขณะที่เจ้าหนุ่มเดินตามบริเวณใกล้ๆเชิงเขาทางด้านใต้ อันเป็นบริเวณที่ชาวบ้านพากันมาตัดฟืนเมื่อ7 วันก่อนและถูกงูประหลาดไล่กัด มันเหลือบเห็นท่อนกลางตัวค่อนไปทางตอนหางของงูตัวหนึ่ง ขนาดโตเกือบเท่าน่อง ยาวประมาณ3 ศอกเศษสีดำเป็นมันเลื่อม มันค่อยๆย่องเข้าไปจนถึงไกลๆกว่า10 วา ดวงตาข้างหนึ่งจ้องจับอยู่ที่ตัวงูซึ่งเห็นอยู่ใต้พุ่มไม้ และดวงตาอีกข้างหนึ่งจ้องจับอยู่เหนือพุ่มไม้ซึ่งแสงแดดยามสายฉายกลาดลงมากระจ่างจ้า มันแลเห็นวัตถุสีขาวพาดอยู่บนยอดไม้พุ่มอย่างชัดเจน มันก้าวเท้าใกล้เข้าไปด้วยหัวใจเต้นเหมือนตีกลอง เท้าย่ำลงไปถูกกิ่งไม้หักทำให้เกิดเสียงดังขึ้น ทันใดนั้นเองวัตถุสีขาวนั้นชูหัวขึ้นพ้นยอดไม้ กลายเป็นท่อนหัวของเจ้างูประหลาดนั่นเอง เจ้าแพงมองเห็นลูกตาของงูประหลาด มีประกายรุ้งราวกับเพชรเมื่อกระทบกับแสงไฟ มันยืนงงงันกระพริบตาปริบๆแต่เมื่อมันขยี้ตาและเพ่งดูตัวงูก็หายไปเสียแล้ว เจ้าลูกทะเมินไพลมิได้เกรงกลัวอันตราย กระโจนพรวดเดียวเกือบถึงไม้พุ่มต้นนั้น มันก้มลงมองดูจนทั่วแต่ไม่พบ มันเดินค้นหาต่อไปอย่างเคร่งเครียด มองไปเบื้องหน้าในระยะห่างประมาณไม่ต่ำกว่า20 วา ก็เห็นงูประหลาดกำลังเลื้อยเลียบไปตามพุ่มไม้ทางเชิงเขาด้านใต้ มันกระโดดเพียง2 ครั้งเกือบจะทันเจ้างูประหลาด แต่งูตัวนั้นกลับพุ่งปราดขึ้นไปที่เชิงเขาเลื้อยต่อไปอย่างรวดเร็ว เจ้าแพงติดตามไปอย่างไม่ลดละ อาศัยที่เชิงเขาด้านนั้นไม่รกเรียวเท่าไหร่นัก ทำให้มองเห็นเจ้างูประหลาดเลื้อยขึ้นไปตามเชิงเขาสู่เบื้องบนอย่างรวดเร็ว เจ้าลูกทะเมินไพลกวดตามไม่ลดละแต่ถึงกระนั้น ระยะห่างระหว่างงูประหลาดกับมันก็ยังอยู่ห่างไม่ต่ำกว่า10 วา เชิงเขาลาดขึ้นไปสู่ไหล่เขาเบื้องบนสูงขึ้นไปทุกทีทุกที มันคอยระวังมิให้งูประหลาดคลาดไปจากสายตาได้ มันจับตาดูแทบไม่กระพริบ แต่ก็มิได้เห็นงูคอขาวตลอดไปถึงหัวตัวนั้นชูหัวขึ้นมาดูมันเลย คล้ายมันจะมิได้ล่วงรู้ว่ามีคนติดตามมาอย่างกระชั้นชิด การหลบหนีกับการไล่ล่าระหว่างงูประหลาดกับเจ้าลูกพลานหลงไพร กินเวลากว่า3ชั่วนาฬิกา เป็นระยะทางร่วม100เส้น มายุติลงที่หน้าผาชันเตียนโล่งสูงประมาณเกือบ4 วา งูประหลาดก็หายไปทันที เจ้าลูกพลานหลงพนาวิ่งขึ้นไปจนถึงหน้าผาชัน มองดูทั้งเบื้องซ้ายเบื้องขวา และเบื้องบนล้วนแต่เตียนรื่น ปราศจากต้นไม้ขนาดเล็กมีแต่ต้นไม้ขนาดใหญ่ พื้นดินมีแต่ใบไม้แห้งๆร่วงหล่นเรี่ยรายไม่ใช่รกเรี้ยวอะไร แต่ไฉนงูประหลาดตัวนั้นจึงหายไปได้ มันย่อตัวลงนิดหนึ่งสะกิดเท้าเพียงเล็กน้อย ร่างกำยำลอยละเลี้ยวขึ้นไปยืนตระหง่านอยู่บนหน้าผา กวาดตามองดูรอบๆซึ่งเตียนรื่นอย่างเดียวกับเบื้องล่างที่มันผ่านมา และห่างออกไปทางตะวันตกประมาณ20เส้น มีผาชันสูงเกือบ2 วาอยู่เพียงแห่งเดียว มันรีบสาวเท้าไปที่หน้าผา ตรวจดูอย่างพินิจพิเคราะห์ก็มีพบเจ้างูประหลาดตัวนั้นอีก มันกระโดดขึ้นไปอยู่บนหน้าผา เห็นเป็นดินปนหินเตียนรื่นมีลักษณะเป็นวงกลมหน้าพิศวง ถัดไปล้วนรกเรียวด้วยไม้เครือเถาและไม้เลื้อยหลายชนิด มองไม่เห็นพื้นว่าเป็นดินหรือว่าเป็นหินหรือว่าดินปนหินกันแน่ มันรู้สึกเสียดายหนักนัก ที่เสียแรงไล่ติดตามมาแทบโคลงรวนกลับให้รอดพ้นสายตาไปได้ มันยืนลังเลอยู่ครู่หนึ่งจึงตัดสินใจกระโดดลง เดินต่อไปจนถึงเบื้องบนของหน้าผาชันแห่งแรก มันทิ้งตัวลงเบื้องล่างในท่ายืน เดินลงไปสู่เชิงเขาเบื้องล่างเป็นระยะทางกว่า80เส้น ถึงหมู่บ้านเมื่อตะวันอยู่กึ่งกลางฟ้าพอดี วันนี้ไฉนหลานชายหายไปตั้งครึ่งวัน บุรุษวัยสูงกล่าวถามเมื่อเห็นมันเดินตรงมาที่หน้าเรือน ได้ร่องรอยประการใดหรือไม่ แทนที่จะตอบมันกลับย้อนถามว่า เหตุใดเจ้างูประหลาดตัวนี้จึงเกรงกลัวข้าพเจ้านัก ข้าพเจ้าพบมันที่บริเวณใกล้เชิงเขาทางด้านใต้ในระยะห่างกันไม่ถึง20 วา ข้าพเจ้ากระโดดเข้าไปหามัน มันกลับเลื้อยหนีข้าพเจ้าอุตลุดขึ้นไปบนเขาทางด้านใต้ ข้าพเจ้าไล่กวดตามมันติดๆไปเป็นระยะทางหลายสิบเส้น จนถึงผาชันสูงเกือบ4 วามันก็หายไปโดยปราศจากร่องรอย ทั้งที่บริเวณก็เป็นที่เตียนไม่ใช่รกเรียอะไรนัก แต่หาเท่าไรเท่าไรก็ไม่เจอ ข้าพเจ้าขึ้นไปบนผาชันแห่งนั้น เห็นเป็นที่เตียนอย่างเดียวกับเบื้องล่าง ข้าพเจ้าค้นไปจนถึงผาชันอีกแห่งหนึ่งสูงเกือบ2 วา ขึ้นไปดูข้างบนอีกแต่ก็ไม่เห็นมีอะไรจึงลงมาเดี๋ยวนี้นี่เองท่าน มันไม่ยอมให้ข้าพเจ้าเข้าใกล้เช่นนี้ข้าพเจ้าคิดว่ายากนักที่จะสำเร็จได้ การที่งูประหลาดไม่ไล่ขบกัดหลานเช่นพวกชาวบ้านที่ไปตัดฟืน ลุงน่วมพูดยังใช้ความคิด อาจเป็นด้วยมันเกรงกลัวหลานเพราะหลานอาจจะเป็นเจ้าของมันก็ได้ ถึงจะเอาไม่ได้วันนี้วันต่อไปคงจะมีโอกาสบ้างก็ได้ เชื่อลุงเถอะหลานชาย ข้าพเจ้าจะพยายามต่อไปอีกลุงท่าน เจ้าหนุ่มกล่าวอย่างมุมานะ แต่เกรงว่าจะไม่สำเร็จ เนื่องจากข้าพเจ้าตั้งใจว่าจะกลับไปบ้านลานตากฟ้าในวันขึ้นค่ำหนึ่งนี้แล้วท่านลุง แม้นคราวนี้จะไม่สำเร็จ ลุงน่วมพูดปลอบใจ เสร็จธุระทางนู้นแล้วกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง ลุงเชื่อว่าคงสำเร็จแน่นอน แต่นับจากวันที่ได้พบงูประหลาดบริเวณเชิงเขาด้านใต้เป็นต้นมา เจ้าลูกทะเมินไพลออกจากบ้านไปสำรวจป่าและเชิงเขาทางด้านนั้นทุกๆวัน มันขึ้นขึ้นลงลงจนทางเตียนรื่น ขึ้นไปจนถึงหน้าผาชันแห่งแรกตลอดไปจนถึงเบื้องบนผาชั้นแห่งสุดท้าย แต่ไม่ได้พบปะงูประหลาดอีกเลยแม้แต่รอยก็ไม่ปรากฏ เอ ถ้ามันจะหลบหนีไปอยู่ที่อื่นแล้วกระมัง เจ้าหนุ่มนึกในใจ ขอให้เจออีกสักครั้งหนึ่งเถอะ จะเอาได้หรือไม่ได้ก็ให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไปเสียที ล่วงมาจนถึงวันแรม13ค่ำ ยังอีก2วันที่จะสิ้นเดือนยี่แล้ว มันรู้สึกท้อแท้ใจเป็นที่สุด เนื่องจากวันกำหนดกลับกระชั้นชิดเข้ามาแล้ว มันออกจากบ้านตรงไปยังเชิงเขาดอยเหล็กไหลด้วยหัวใจหดหู่ เมื่อถึงบริเวณที่เคยพบงูประหลาด มันหยุดสำรวจอย่างถี่ถ้วน เมื่อไม่เห็นมีสิ่งที่มันต้องการแน่แล้ว ก็บ่ายหน้าสู่เชิงเขาขึ้นไปตามทางที่มันขึ้นลงเป็นประจำอยู่ทุกๆวันมาเกือบ20วันแล้ว ถึงผาชัน มันหยุดตรวจตราอย่างถี่ถ้วนก่อนที่จะกระโดดขึ้นไปเบื้องบน ครั้นไม่พบงูประหลาดแน่มันก็กระโดดขึ้นไปสู่เบื้องบนตรวจดูอีกครั้งหนึ่ง จึงเดินตรงไปหาหน้าผาชันแห่งสุดท้าย พอเข้ามาถึงระยะห่างราว10 เส้น สายตาอันคมกล้าของมันแลเห็นวัตถุสิ่งหนึ่งเป็นเส้นเล็กๆห้อยอยู่ที่หน้าผาแห่งนั้น หัวใจของมันเต้นแรงจนได้ยินเสียง เพราะเมื่อวานนี้เองมันไม่ได้เห็นอะไรห้อยอยู่ตรงนั้นเลย มันรีบสาวเท้าตรงเข้าไปอย่างเงียบกริบ จนอยู่ในระยะห่างเพียง5 วา มันเห็นได้ว่า เป็นท่อนหางของงูสีดำเป็นมันเลื่อมยาวเกือบ3 ศอก มันยิ่งเกิดกำลังใจ ก้าวเท้าเข้าไปใกล้หน้าผาอย่างระมัดระวัง จนกระทั่งเข้าไปยืนอยู่เกือบชิดหน้าผา ฉับพลันหางงูก็เลื่อนขึ้นไป แสดงว่างูเริ่มจะเลื้อย มันไม่รอช้า สองมือกระชากดาบออกมาจากฝัก กระโดดขึ้นฟันท่อนหางของงูพร้อมกันทั้งสองมือ มีเสียงคล้ายโลหะกระทบกันดังเปรี้ย ดาบในมือของมันทั้งสองเล่มเบาหวิวลงทันที พอเท้าสัมผัสกับพื้น มันมองดูดาบทั้งสองเล่มที่เหลืออยู่เพียงครึ่งเล่ม เงยหน้าขึ้นมองดูเบื้องบน เห็นงูประหลาดยื่นคอมองดูมัน แล้วทั้งหัวและหางที่พาดขอบผาชันอยู่ก็หายวับไปทันตา เจ้าลูกทะเมินไพลไม่ได้หวาดเกรงต่ออันตราย รีบเขย่งเท้า ร่างลอยละลิ้วขึ้นไปบนหลังผาชัน แต่ทว่างูประหลาดไม่ได้อยู่ที่นั่น มันสูญหายไปต่อหน้าต่อตา เจ้าหนุ่มยกสองเท้ากระทืบลงบนหลังผาชัน ได้ยินเสียงดังก้องคล้ายๆข้างล่างกลวง มันเหลือบเห็นก้อนศิลาขนาดใหญ่ก้อนหนึ่งอยู่ใกล้ๆมันยกขึ้นด้วยแขนอันทรงพลังทั้งสองข้าง ชูขึ้นเหนือศีรษะทุ่มลง ก้อนหินกระแทกหลังผาชันเสียงดังกึกก้องและแตกกระจายออกเป็นก้อนเล็กก้อนน้อยทันที มันเอามือปาดเหงื่อที่ไหลลงมาเข้าตา ยืนงงงันไปชั่วครู่ แล้วหินก้อนที่สองที่สามก็ถูกทุ่มลงกระแทกหลังผาชันอีกเป็นระยะระยะ และแตกออกกระจายเช่นเดียวกัน แต่หลังผาชันยังเป็นปกติมิได้ปรากฏรอยร้าวแม้แต่น้อย เหงื่อของมันไหลย้อยจนหยดลงสู่พื้น เหมือนน้ำที่หยดจากผาปีกนกลงสู่บ่อน้ำเหล็กไหลเบื้องล่าง แม้การกระทำในขั้นนี้จะไม่ประสบผล แต่เจ้าหนุ่มก็มิย่อท้อ รีบกระโดดลงมายืนอยู่ห่างจากหน้าผาประมาณ2 วาเศษ ขนก้อนศิลาขนาดใหญ่มาวางกองไว้5 ก้อน สองมือประคองชูก้อนศิลาขึ้นเหนือศีรษะด้วยแขนอันทรงพลังทั้งสอง ทุ่มเข้าใส่หน้าผาอย่างหนักหน่วง เสียงก้อนศิลากระแทกหน้าผาดังโครม ถึงก้อนศิลาจะแตกกระจาย แต่หน้าผาก็ปรากฏรอยร้าวขึ้นแล้ว ยิ่งทำให้มันเกิดกำลังใจ ยกก้อนศิลาก้อนที่สองทุ่มโครมลงไปอีก หน้าผาสั่นสะเทือนด้วยแรงกระแทก รอยร้าวปรากฏขึ้นเหมือนรอยกระจกแตก มันทุ่มก้อนที่สามติดเข้าไปอีก คราวนี้ได้ยินเสียงอะไรร่วงหล่นอยู่ภายใน มันยกก้อนที่สี่ด้วยข้อมือที่เมื่อยล้า แข็งใจทุ่มเข้าใส่หน้าผาอีกครั้งหนึ่ง แล้วมันก็ต้องทรุดตัวลงนั่งด้วยความอิดโรย มิทันจะสัมผัสพื้น หน้าผาก็พังทลายลงเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแตกกระจาย ทำให้แลเห็นภายในเป็นห้องขนาดลึกเพียง2 วาเศษ มิใช่เป็นอุโมงค์หรือถ้ำดังที่ตัวมันคาดหมายเอาไว้ ผนังที่พังลงทำให้มันปลื้มใจ ความเหน็ดเหนื่อยหายไปเหมือนปลิดทิ้ง ผลุดลุกขึ้นอย่างกระปี้กระเป๋า เดินตรงไปที่ผนังพังด้วยความระมัดระวัง ค่อยๆชะโงกหน้าเข้าไปดูภายในก่อน แต่มองไม่เห็นอะไรเลย มันก้าวเท้าเข้าไปเพียงข้างเดียวด้วยความไม่ไว้วางใจ และทันใดนั้นเอง มันก็สะดุ้งสุดตัว พร้อมกับร้องเอ็ดอึงด้วยความตื่นตระหนก เมื่อหัวงูขนาดใหญ่ สีขาวสลับลายเป็นจุดเล็กๆ พุ่งขวับเข้าใส่ข้างของมัน เจ้าหนุ่มชักเท้ากลับ มือขวาคว้าคองูกำเอาไว้อย่างมั่นคง งูประหลาดกระชากหัวของมันกลับ ทำให้ร่างของเจ้าหนุ่มซวนเซเข้าไปในห้องศิลาอย่างเสียหลัก เจ้าแพงรีบใช้มือซ้ายช่วยกำคองูเอาไว้อีกข้างหนึ่ง มันเกร็งข้อสุดแรงหมายบีบคองูให้ตายคามือ ทันใดนั้นเอง งูประหลาดตวัดหางของมันฟาดหน้าแข้งของเขาอีก มันรีบยกเท้าขวาขึ้นเหยียบขนดหางของงูแนบสนิทกับพื้นศิลา แล้วบัดนี้เองสิ่งมหัศจรรย์ก็ปรากฏขึ้น ท่อนคองูที่มันกำมั่นอยู่ตลอดไปจนถึงหัว กลับกลายเป็นของแข็งประดับด้วยตุ่มสีต่างๆกลาดเกลื่อน และของแข็งนั้นสีขาวมัวมัว ตัวงูกลับกลายเป็นดาบสีดำเป็นแต่อ่อนพลิ้ว เท้าขวาของมันเหยียบท่อนปลายของดาบเล่มนั้นเอาไว้ นี่ต้องใช่ดาบเหล็กไหลแน่ มันร้องลั่นด้วยความลิงโลด ยกเท้าขวาที่เหยียบท่อนปลายดาบขึ้น มือขวากำด้ามดาบ กระโดดออกมาข้างนอกห้อง จากแสงแดดยามบ่ายคล้อยทำให้แลเห็นได้ว่า ด้ามดาบนั้นทำด้วยงาช้าง ประดับนิลกาฬมรกตและทับทิมขนาดเขื่องงดงามยิ่งนัก ที่ด้ามดาบมีเพชรลูกขนาดเท่าปลายนิ้วก้อยฝังอยู่ข้างละเม็ด พอกระทบแสงแดดก็ทอประกายรุ้งพร่างพรายตา มันลองตวัดตัวดาบรู้สึกอ่อนเหมือนกับหวาย ด้ามดาบยาวคืบเศษ และตัวดาบยาว3 ศอกเศษ สันดาบหนาประมาณเท่านิ้วก้อย จากสันถึงคมกว้าง2 นิ้ว มีลวดลายงดงามทั้งสองข้างดาบตั้งแต่โคนถึงปลาย ที่กึ่งกลางดาบใต้ลวดลาย มีตัวอักษรจารึกลงไปในเนื้อเหล็ก ตัวอักษรลึกมากแต่งดงามอยู่3 แถวด้วยกัน แถวแรกเขียนว่า ดาบมหากาฬ แถวถัดลงมาเขียนว่าปราบทิโสรส แถวสุดท้ายเขียนว่าสำหรับผู้มีบุญ มันลองยกดาบกวัดแกว่ง กลับเห็นว่าดาบนั้นหาอ่อนไม่ เสียงแหวกลมดังหวีดหวิวรุนแรงยิ่งกว่าดาบธรรมดาหลายเท่านัก มันดีใจแทบจะตัวลอย ขยับจะเดินทางกลับ นึกขึ้นได้ว่าดาบนั้นมีฝัก มันเดินเข้าไปในห้องศิลาอีกครั้งหนึ่ง จึงเห็นได้ว่าเป็นห้องสี่เหลี่ยมจัตุรัส ผนังสามด้านสกัดหินราบเรียบ กว้างด้านละประมาณ2 วาเศษ มีชั้นหินยื่นออกมาจากผนังทางด้านตะวันตกสูงเพียงระดับไหล่ มันเดินตรงเข้าไปที่ชั้น เห็นวัตถุสีดำๆวางอยู่ มันแน่ใจว่าไม่ใช่งู จึงเอื้อมมือซ้ายไปหยิบขึ้น เห็นเป็นฝักดาบพร้อมสายสะพายทำด้วยไหม สีดำ แดง เขียวสลับกัน มันสอดดาบวิเศษเข้าฝักด้วยความโสมนัส นั่งคุกเข่าลง ประนมมือกราบ3 ครั้ง สำแดงความขอบคุณผู้เป็นเจ้าของดาบที่มอบอาวุธอันวิเศษสุดชิ้นนี้ให้แก่มัน แล้วลุกขึ้นก้าวเท้าออกจากห้องศิลา เดินมาถึงหลังผาชันด้านล่าง กระโดดลงเดินกลับบ้านด้วยอาการยิ้มแย้มแจ่มใส พอมาถึงหมู่บ้านและเห็นพวกชาวเขาเผ่าแมวกับพวกมูเซอแดงเต็มไปหมด ก็นึกสะดุ้งใจแล้วกลับคิดขึ้นได้ว่า คงจะเป็นบริวารของพี่ชายร่วมสาบานทั้งสองที่นัดหมายให้เดินทางมาที่เมืองธมในเดือนยี่ข้างแรมแก่ๆมันรู้สึกปลาบปลื้มเป็นที่สุด ที่กำลังอันแกร่งกล้าวมาถึงตามกำหนด เมื่อมันเข้าไปถึง เห็นพี่ชายร่วมสาบานทั้งสองยืนสนทนากับบริวารประมาณกลุ่มละ20 คน น้องท่าน หัวหน้าชาวเขาทั้งสองเผ่าร้องทักมันพร้อมๆกัน และเดินตรงเข้ามาหา บริวารทั้ง40 คนก็เข้ามาด้วย กำลังของเรามาถึงแล้ว น้องท่านจะให้นำไปที่ไหนอย่างไรโปรดสั่งได้เลย พี่ได้แจ้งให้พวกเหล่านี้รู้แล้วว่าน้องชายคือเจ้านายของพี่ เพื่อที่คนเหล่านี้จะได้ปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งครัดต่อไป ทันใดนั้นแมวและมูเซอแดงวัยฉกรรจ์ทั้ง40 คน ก็นั่งคุกเข่าลงประนมมือไหว้มันยังยำเกรง เจ้าลูกพลานหลงไพรประนมมือรับไหว้ ถามถึงเรื่องการเดินทาง ซึ่งพวกนั้นก็บอกมันว่าต้องเดินทางมาถึง22 วันแต่สนุกสนานหนักนัก เนื้อในป่าชุกชุมมาก พวกนั้นบอกมันพร้อมกับหัวเราะ พวกข้าพเจ้าช่วยกันล้อมจับ ได้กินอาหารเนื้อกวางเนื้อฟานโอชายิ่งนัก ให้พวกนี้สร้างที่พักชั่วคราวก่อนไม่ดีหรือ มันหันไปถามสองหัวหน้าชาวเขา น้องท่านจะไปไหนต่อไป สองหัวหน้าชาวเขาย้อนถาม ข้าพเจ้าจะกลับไปบ้านลานตากฟ้า มันตอบทันที จะออกเดินทางวันมะรืนตอนเช้า อย่างนั้นน่ะไม่จำเป็นต้องสร้างที่พักดอกน้องท่าน หัวหน้าทั้งสองตอบ ภายหลังที่หารือกับชายฉกรรจ์ทั้ง40 คนเสร็จแล้ว เราจะนอนที่นี่2 คืนเท่านั้นเสียเวลาเปล่าๆน้องท่าน ถ้าเช่นนั้นพี่จะให้พักตรงไหนจงกะที่ไว้ เจ้าลูกพลานหลงไพรกล่าวขึ้น ส่วนฟืนนั้นมีถมเถไปในป่าใกล้ๆนี้ เลือกตัดเอาเฉพาะไม้แห้งพอใช้ด้วยช่วงเวลา2 วันก็พอแล้ว ถ้าเหลือใช้จงมอบให้ท่านผู้เฒ่าซึ่งเป็นหัวหน้าของหมู่บ้านนี้ เรื่องนี้น้องท่านอย่าได้กังวลใจเลย หัวหน้าชาวเขาทั้งสองกล่าวขึ้น ไว้เป็นธุระของพี่จะจัดการให้เรียบร้อยเอง ครั้นแล้วเจ้าย่างเปาะกับเจ้าอ้อซือ สั่งให้หัวหน้ารองของมันทั้ง20 คนและคนอีก40 คนบอกบริวารให้หาฟืนมาเตรียมไว้ก่อน เจ้าแพงผละจากคนเหล่านั้นเดินตรงไปยังกระท่อมของบุรุษวัยสูง เห็นชายชรากับเจ้าแจงนั่งดูชาวเขาทั้งสองเผ่าอยู่หน้ากระท่อม มันเดินตรงเข้าไปหา วันนี้หลานชายหายไปวันยังค่ำคงหิวแย่ ผู้เฒ่าน่วมพูดยังยิ้มแย้ม ถ้าหลานชายหิวจะกินก่อนลุงก็ได้นะเขาทำกับข้าวเสร็จแล้ว ข้าพเจ้าไม่รู้สึกหิวโหยเลยสักนิดท่านลุง เจ้าหนุ่มพูดพร้อมกับหัวเราะ <laughs> ข้าพเจ้ารู้สึกอิ่มไม่อยากกินอาหารเลย หลานคงได้ร่องรอยของสิ่งที่มุ่งมาแล้วกระมัง ชายชรากล่าวขึ้น ถูกแล้วท่านลุง มันตอบยังหนักแน่น ข้าพเจ้าไปได้ดาบบนดอยเหล็กไหลมาเล่มหนึ่ง จะใช่ดาบมหาการแท้จริงหรือไม่ข้าพเจ้ายังไม่ทราบชัด กล่าวจบมันก็ก้มศีรษะลงปลดดาบออกจากบ่า มันถือสายสะพายไว้ บอกให้ผู้เฒ่านวมรู้ตัวก่อน บุรุษวัยสูงสองมือจับดาบไว้ เจ้าลูกพลานหลงไพลย่อนสายสะพายลง แขนทั้งสองข้างของชายชราตกลงทันที แกร้องลั่นด้วยความตื่นตระหนก เกรงดาบจะหลุดมือ ทำไมจึงหนักอย่างนี้เล่าพ่อหลานชาย ลุงน่วมถามด้วยความตื่นเต้น มันหนักยิ่งกว่าทวนด้ามเหล็กเล่มนั้นของหลานหลายเท่านัก เช่นนั้นวานลุงท่านนั่งขัดสมาธิก่อน เจ้าแพงพูดด้วยเสียงแจ่มใส ข้าพเจ้าจะถือสายสะพายดาบนี้ไว้ก่อน ค่อยๆวางลงบนตัก ขอลุงท่านช่วยชักดาบออก เป็นการทดลองความล้ำลึกของดาบเล่มนี้ให้แน่ใจอีกครั้งหนึ่ง ชายชรานั่งขัดสมาธิตามคำขอร้องของมัน เจ้าลูกทะเมินไพลย่อนดาบลงพาดบนตัก ผู้เฒ่านวมชักดาบวุ่นวาย แต่พยายามจนสุดความสามารถเพียงไรก็มิอาจจะชักดาบออกมาได้ พี่แจ้งจงกำฝักดาบ เจ้าลูกพลานหลงไพลบอกเจ้าแจ้ง ส่วนท่านลุงกำด้ามต่างคนต่างชักลองดูอีกสักครั้งหนึ่ง คนทั้งสองทำตามคำบอกเล่าของมัน ต่างคนต่างออกแรงชักจนเหน็ดเหนื่อยแต่ก็มิอาจชักดาบออกได้ ดาบมหากาฬเล่มนี้พิสดารลึกล้ำนัก ลุงน่วมพูดพร้อมกับโคลงศีรษะ มิใช่ผู้เป็นเจ้าของโดยแท้จริงแล้ว หาอาจชักออกจากฝักได้ เจ้าหนุ่มหยิบดาบมาจากตักของชายชราแล้วชักออกจากฝักอย่างง่ายดาย เอาตัวคาดต่างสายรัดเอวให้ผู้เฒ่าดูและพูดขึ้นว่า ข้าพเจ้ายังไม่ปลงใจเชื่อว่า ดาบอ่อนพลิ้วเหมือนสายลวดเช่นนี้จะสามารถตัดเหล็กให้ขาดได้เลยลุงท่าน แม้นไปทำศึกครั้งนี้ข้าพเจ้าจะต้องทดสอบดูให้รู้เท็จจริง มันยื่นดาบให้บุรุษวัยสูงพิจารณาดูอย่างใกล้ชิด ซึ่งเมื่อผู้เฒ่าตรวจดูแล้วถึงกับออกปากชมเชยว่าเป็นดาบล้ำค่า เมื่อแกพบตัวอักษรสามแถว แกเพ่งตาดูแล้วอ่านดังๆจนหมดข้อความทั้งสามแถว หลานชายมีบุญใหญ่หลวงนัก แกพูดด้วยความชื่นชม จะมีอานุภาพปราบทิศโสรส หาผู้ใดต่อต้านมิได้เลย เจ้าแพงสอดดาบเข้าฝักเอาสะพายบ่า ประนมมือเคารพผู้เฒ่าแสดงความขอบคุณและพูดว่า บัดนี้กำลังรบของพี่ชายร่วมสาบานทั้งสองของข้าพเจ้าจำนวน 4,000 คนเศษเดินทางมาถึงแล้ว ข้าพเจ้าจำต้องนำกำลังเหล่านี้ไป นั่นนะชอบแล้วหลานชาย พ่อเฒ่าน่วมพูดเชิงเห็นชอบด้วย บัดนี้ถึงกำหนดที่หลานชายจะต้องเริ่มทำการใหญ่ให้สอดคล้องกับกำหนดของฟ้าดิน ลุงขอเอาใจช่วยอวยพรให้หลานชายประสบความสำเร็จ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองป้องกันอันตรายให้หลานมีชัยชนะสมความประสงค์เถิด เจ้าลูกพลานหลงไพร ก้มกราบรับพรด้วยความตื้นตันใจ กล่าวคำสรรเสริญคุณของปัทมาจารย์ผู้เฒ่าอย่างมากมาย ติดตามดาบเหล็กไหลได้ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ขอขอบคุณ และสวัสดี จาก Alone Wolf Comet สวัสดีครับ